สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาวิเคราะห์เหรียญ XRP กันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีอัตราพุ่งขึ้นไปนะครับประมาณ 46% เลยนะครับ ปัจจุบันก็มาแตะที่ราคา 32.5 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิเคราะห์พร้อมๆกันว่าทำไมนะครับมันถึงขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ด้วยปัจจัยทางเทคนิคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคา XRP นะครับพุ่งขึ้นมานะครับโดยการที่ทะลุแนวต้านเดิมนะครับ ถ้าดูใน time frame ของ 15 นาทีนะครับพอมันขึ้นมาแรงๆแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตอนกลางคืนนะช่วงกลางคืนเนี่ยมันขึ้นมานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับถึงประมาณ 30 กว่าๆนะครับประมาณ 30.5 นะครับแล้วตอนนี้ก็มีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับเราไปลองดู time frame ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับไปดูที่ time frame day เลยนะครับ มาดูที่ time frame day นะครับตอนนี้นะครับ2วันเต็มๆเนี่ยก็มีอัตราการพุ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะแท่งนี้เนี่ยนะครับส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะครับว่ากำลังขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับราคาก็มาที่ 32.39 แล้วนะครับ เราลองย่อกราฟมาดูนะครับว่าทำไมมันถึงพุ่งขึ้นแรงขนาดนี้นะครับเรามาลองดูนะครับ ย่อกราฟลงมานะครับถ้าเราตีเส้น trend line นะครับหรือว่าเส้น horizontal line นะครับเราจะเห็นนะครับว่ามันเนี่ยได้มีการพุ่งทะลุนะครับแนวต้านที่สำคัญ จึงทำให้ราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับเดี๋ยวเราลองใช้เส้น horizontal line นะครับ นี่นะครับแนวต้านตรงนี้นะครับโซนประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้ เราลองขยายกราฟดูนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ราคาเนี่ยได้ทำการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับในช่วงหนึ่งแล้วนะครับก็ พุ่งมาถึงที่ตรงโซนประมาณนี้นะครับที่แนวต้าน ของประมาณนี่ครับ 23.94 นะครับหรือว่าประมาณ 24 นั่นแหละนะครับแล้วกราฟเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับจนมาถึงช่วงหนึ่งนะครับราคาร่วงลงไปต่ำถึงประมาณ 5 บาทเลยนะครับเรามาลองตีเส้นนี้กันนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นแนวรับด้านล่างนะครับทีนี้เราจะเริ่มเห็นกรอบของมันนะครับว่ากรอบของมันเนี่ยค่อนข้างห่างเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดเราดูใน time frame day ทีนี้นะครับเราก็มาดูฝั่งขวาไปเรื่อยๆนะครับ ในช่วงราคาตรงนี้นะครับเส้นสีแดงๆนะครับที่มันมีไส้เทียนยาวๆเนี่ยผมจำได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือในช่วงข่าวนะครับก็ได้มีการพุ่งขึ้นไปของราคานะครับแล้วก็ย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงเลยนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็ได้เข้าเทรดด้วยนะครับแล้วก็ติดดอยอยู่ค่อนข้างนานเลยนะครับจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้เทรดข่าวแล้วครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับในการที่เทรดด้วยปัจจัยข่าวนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยต้องได้ติดดอยไปด้วยนะครับโซนแบบช่วงประมาณหัวๆนี่เลยนะครับก็ทนถือมาเรื่อยๆนะครับจนราคาเนี่ยมันเริ่มกลับตัวขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่สามารถขึ้นมาทะลุแนวต้านตรงนี้ได้นะครับก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับจนปัจจุบันนะครับมามันก็เริ่มมาแบบนี้นะครับ พอมาแบบนี้เสร็จปั๊บนะครับนี่พอมาถึงเมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยได้พุ่งขึ้นนะครับโดยทะลุแนวต้านตรงนี้เลยนะครับหมายความว่า XRP นะครับได้ทะลุแนวต้านถึง 2 แนวต้านด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าดูจากการวิ่งของราคานะครับ เมื่ออดีตเนี่ยราคากราฟนะครับพุ่งมาถึงราคาประมาณ 24 เนี่ยแล้วมันได้พุ่งลงอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะครับ ครั้งที่2นะครับราคาพุ่งขึ้นมาถึงโซนประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ถึง 24 นะ แต่ก็ถือว่าเป็นโซนประมาณเดียวกันนะครับ ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ใกล้ๆกันนะครับ เราก็จะถือว่าเป็นแนวต้านที่ระดับประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ราคาก็ไม่สามารถพุ่งขึ้นไปได้ครับ มีการย่อตัวลงมาอย่างรุนแรง นั่นหมายความว่าตรงโซนประมาณนี้ครับ ประมาณ 23 24 นะครับ ประมาณ 22 ถึง 24 เนี่ย เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ จนปัจจุบันนะครับ ราคาของ XRP เนี่ยได้พุ่งขึ้นไปทะลุแนวต้านเดิมนะครับ 2 แนวต้านที่เป็นแนวต้านสำคัญด้วย จึงมีการพุ่งขึ้นนะครับของราคาอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มันสามารถทะลุแนวต้านที่แข็งแกร่งได้เนี่ยนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแบบทะยานค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ เหมือนกับที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับจนปัจจุบันนี้นะครับราคา XRP นะครับก็ถือว่าขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับ ใครที่จะเทรดในช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ในอดีตนะครับราคา XRP นะครับเคยขึ้นไปแตะอยู่ที่ราคาประมาณ 100 บาทแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติว่าประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นซ้ำรอยนะครับ เป้าหมายของ XRP ต่อไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 120 นะครับผม อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะครับผมอาจจะถูกหรือจะผิดก็ได้นะครับ มันอาจจะลงมาต่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับในเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่าในตอนนี้นะครับใครที่จะเทรด XRP นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ บริหารเงินของเราให้ดีๆเนาะสำหรับการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตลาดนี้เนี่ยผันผวนสูงมากๆเลยนะครับในส่วนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีในเรื่องของข่าวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ XRP หรือว่ารู้ในสาเหตุของการที่ XRP นะครับพุ่งขึ้นทะยานขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมาแชร์กันเนาะนะครับสำหรับคนที่ชอบเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็สาวกของ XRP เนี่ยนะครับน่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ